สวัสดีครับนะฮะวันนี้เราจะมาดูความลับภายในของตู้ลำโพงบลูทูธแบบนี้นะครับ นี่ครับประมาณว่าเป็นแบบ มือหิ้วนะครับนะครับสามารถหิ้วไปไหนมาไหนได้ไม่หนักนะเบาๆ โครงสร้างภายในมันเป็นยังไงมาดูกันนะครับว่าทำไม ชาร์จเต็มแล้วเอาไปใช้ได้แป๊บเดียว 2-3 ชั่วโมง แบตหมดแล้วครับ วันนี้จะมาทำการ modify มันให้มันสามารถชาร์จได้1ครั้งอยู่ได้เป็นวันนั่นครับโดยงบประมาณ 20-30 บาทเองนะครับแต่ว่าอันดับแรกเรามาดูความลับภายในของมันนะครับว่าทำไมตู้พวกนี้เขาถึงผลิตออกมาได้ขายในราคาที่ไม่แพง Made in China นะครับตามเคยนะครับนะประมาณว่าถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเป็นวิทยุทรานซิสเตอร์แล้วครับทุกวันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับหิ้วไปไหนมาไหนนะครับเปิดฟังเพลงได้ ว่าทำไมชาร์จได้แป๊บเดียวหมดมาดูนะครับว้าบนี่ไงครับความลับของมันถ่าน18650นะครับก้อนเดียวนะครับแต่ลำโพงน่าจะประมาณ8นิ้วนะครับนะเท่าที่เห็นอยู่นะครับลำโพงนะครับเนี่ยถ้าขยายก็ ประมาณนี้วงจรสีแดงทั่วๆไปนะครับน่าจะประมาณ5วัตต์มั้งครับเนี่ยแต่จุดสำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับถ่านนี่นะครับนี่ทำยังไงถึงจะให้มันอยู่ได้ทั้งวันนะครับในการชาร์จครั้งหนึ่ง ก็ต้องเปลี่ยนถ่านตรงนี้ครับ แต่ทำยังไงล่ะครับถึงจะ เปลี่ยนได้ในราคา20 บาทอย่างที่ผมว่าเคล็ดลับมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมจะใช้นี่ครับแบตของแท็บเล็ตที่ผมไปซื้อตามตลาดนัดมานะครับ 20-30 บาทนะครับเราไม่สนนะครับว่าจอมันจะแตกหรือจะพังเพราะจุดประสงค์ที่เราต้องการก็คือแบตเตอรี่ภายในมันนะครับนี่ฮะอย่างพวกนี้อย่างเงี้ยฮะเนี่ยแบตเตอรี่ภายในโน้ตบุ๊กหรือแท็บเล็ตจะเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งกระแสความจุไม่ใช่น้อยๆนะครับนะ 3,000 4,000 มิลลิแอมนะครับบางรุ่นนะครับถึง 5,000 มิลลิแอมเลยนะครับซึ่งความจุมันจะเยอะกว่าถ่าน18650นะครับถ้าลองมาวัดความจุกันจริงๆอ่ะไม่ถึง 1,000 มิลลิแอมนะครับเนี่ยอาจจะ600-800 มิลลิแอมเองนะครับเนี่ยมันนิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมมันใช้ได้แป๊บเดียวแล้วแบตหมดนะครับแบตก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยใหญ่เอาการนะครับถ้าเป็นตู้ลำโพงเล็กๆประมาณแบบนี้ก็จะไม่สามารถใส่แบตเตอรี่แบบนี้ได้นะครับมันใหญ่นะครับขนาดมันบางแบนก็จริงแต่มันใหญ่นะครับเนี่ยตู้ที่เหมาะก็คือตู้พวกนี้นะครับที่จะเหมาะนะครับเราได้แบตมาแล้วนะครับอันนี้ของผมก็จะมีหลายชนิดนะครับบางอันผมก็แกะมาจาก power bank ที่มันพังไปแล้วนะครับอาจจะเป็นวงจรพังหรือแบตเสื่อมแต่เราสามารถที่จะมากระตุ้นให้มันสามารถใช้งานได้นะครับผมก็จะใช้แบตพวกนี้นะครับในการที่จะเอามาทดแทนแบตเดิมของลำโพงพวกนี้นะครับถอดออกมานะครับถ้าใส่ทันสูงเข้าไปอีกก็ไม่ต่ำกว่า2ก้อน3ก้อนครับถึงจะสามารถเล่นได้นานได้นะครับ ให้มาได้ก้อนเดียวก็สรุปว่าใช้แบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์ก้อนนี้นะครับซึ่งผมมีหลายก้อนหลายชนิดนะครับ แกะมาจาก แท็บเล็ตมั่งมือถือมั่งนะครับซึ่งยี่ห้อพวกนี้เขาเป็นยี่ห้อดังเป็นแบรนด์ดังนะครับเขาไม่มีทางที่จะเอาความจุปลอมๆไปใส่นะครับอย่างตัวนี้ 3,000 มิลลิแอมอย่างครับบางอันก็อาจจะถึง 5,000 นะครับ 5,000 มิลลิแอมอย่างเงี้ยครับเพราะว่า เป็นแท็บเล็ตนะครับที่ค่อนข้างที่จะมีแบรนด์หน่อยเพราะฉะนั้นเรื่องความจุเนี่ย มันดีกว่าถ่าน18650อยู่แล้วนะครับซึ่งอย่างเงี้ยไม่ต้อง test ไม่ทดสอบก็รู้แน่นอนว่าของปลอมนะครับ คือก็ไม่ใช่ของปลอมนะประมาณว่าความจุไม่ใช่ความจุที่แท้จริงตามที่ระบุไว้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ไปแป๊บเดียวมันก็หมดนะครับทำให้เสียอารมณ์ในการฟังเพลงได้นะครับก็เลยนำเทคนิคนี้มาบอกกล่าวกับทุกท่านนะครับเพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับงาน DIY ของท่านนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับทีนี้ก็ขั้นตอนการประกอบกลับเข้าไปให้เหมือนเดิมแล้วนะครับ